Honda City ปี 2014 ครับคุณลูกค้ามาทำหุ้มเบาะหนังแบบสวมทับ กับทางร้านนะครับตัวนี้ขอย้ำคุณลูกค้าเป็นงานสวมทับนะครับของเก่าเราไม่ได้ลอกออกนะครับผม ถ้าลูกค้าที่กำลังมองหาอยากจะได้พรมหนังอยากได้จะได้หุ้มเบาะหนังแบบสวมทับโดยที่ว่าไม่เอาของเก่าไม่ลอกของเดิมออกนะครับกราบเรียนเชิญครับคุณลูกค้า ขอย้ำนะครับตัวนี้เป็นงานสวมทับนะครับคุณลูกค้า ถ้าลูกค้ากำลังมองหางานสวมทับแบบเนียนๆเกรดดีๆคุณภาพดีๆนะครับกราบเรียนเชิญครับคุณลูกค้าหน้าร้านอยู่ตลาด AC สายไหมเขตสายไหมถนนสายไหมสายไหมซอย 13นะครับตัวนี้ลูกค้ามาทำหุ้มเบาะหนังแบบสวมทับพร้อมกับปูพรมหนัง 9D 2 ชั้นนะครับพรมหนัง 9D 2 ชั้นนะครับพรมหนัง 9D ลูกค้าเลือกเป็นหนังสีดำเดินด้ายสีครีมนะครับใยดักฝุ่นลายกุชชี่สีดำนะครับคุณลูกค้า ผมพาคุณลูกค้าดูความละเอียดของเนื้องานนิดนึงนะครับ ให้ดูทุกซอกทุกมุมเลยครับคุณลูกค้า นะครับ สวยไหมครับพรมหนังสีดำเดินด้ายสีครีมแล้วก็ ใยดักฝุ่นลายกุชชี่สี ดำนะครับคุณลูกค้าด้านคนขับใช้ยางซิลิโคนแท้นะครับถ้าเป็นสีดำจะใช้เป็นยางซิลิโคนแท้ถ้าเป็นสีครีมจะใช้เป็นใยเฟอร์เมด นะครับถ้าเป็น ด้านคนขับนะฮะพรมหนังนะครับเราจะใช้เป็นซิลิโคนอัดเข้าไปในเนื้อหนังเลยนะครับผมอยากจะให้คุณลูกค้าดูเนื้อหนังครับว่า หนังของเราละเอียดแค่ไหนนะครับหนังตัวนี้นะครับเขาเรียกหนัง PU แท้เทียบเท่าเบาะหนังแท้ในรถยนต์เลยนะครับงานดีมีคุณภาพที่ชิ้นงานงานดีมีคุณภาพที่ชิ้นงานไม่ใช่ปากพ่อค้านะครับปุ่มล็อกพรมครับคุณลูกค้าดูไฮโซดูหรูหรามาก นะครับผม Honda City ปี 2014 ครับผม ให้คุณลูกค้าดูด้านหลังแนวตั้งขึ้นนะครับคุณลูกค้าข้างประตูกาบกิกกาบข้างนะครับมีแนวตั้งนะครับ ตัวนี้เป็น Honda City รุ่นไม่มีกล่องครับคุณลูกค้า ตัวนี้เป็น Honda City รุ่นไม่มีกล่อง พรมหนังสีดำเดินด้ายสีครีม หรือสีทอง ใยดักฝุ่นลายกุชชี่สีดำครับผม ริบบิ้นบาร์ตัวนี้สำคัญนะครับ ตัวนี้เรารับประกันให้คุณลูกค้า1 ปี ด้านซ้ายครับลูกค้า สำหรับลูกค้าที่อยากจะได้แบบนี้นะครับ 021988179 021988179 062-669-1928 062-669-1928 นะครับ สั่งซื้อมาได้เลยครับ pre-order 3 วันครับคุณลูกค้าเบาะหนัง pre-order 5 วันนะครับ แล้วตัวเบาะชิ้นหลังนะครับ ลูกค้าชิ้นหลังของผมจะเย็บเป็นชิ้นเดียวกันนะครับ จะไม่ต่อนะครับเป็นชิ้นเดียวเลยนะครับ ชิ้นหลังเป็นชิ้นเดียวเลยนะครับ ลูกค้า